สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำข้าวหลามในหม้อหุงข้าวแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือค่ะ เกลือใส่ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำตาล ถั่วดำ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู แช่ถึง สามสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่างต่ำ แล้วก็น้ำกะทิ ใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพื่อความหอม ใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะๆได้นะคะ ใครชอบเค็มนิดนึงก็ใส่เพิ่มไปอีกได้จ้ะ วิธีทำก็จะง่ายๆนะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ แล้วก็ใส่ถั่ว ถั่วดำนะคะ ถั่วดำตาม ตามชอบค่ะ ตามชอบก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบถั่วดำ น้ำกะทิของเราจะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือ ส่วนนี้ก็คือใส่ผสมไว้แล้วนะคะ ใส่ผสมไว้แล้วกำลังพอดีนะคะ ในถ้วยนี้ก็จะประมาณน้ำตาลหนึ่งถ้วยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ในหม้อหุงข้าวเอาแค่พอท่วมนะคะ เอาแค่พอท่วม แค่พอท่วมแล้วก็ปิดฝาแล้วก็กดนะคะ พอรอ รอหม้อหุงข้าวดีด ดีดแล้วรอสักสิบนาทีนะคะ ดีดสักสิบนาที ค่อยเปิดฝานะคะ พอดีดปั๊บอย่าเพิ่งเปิดฝานะคะ รอสิบนาทีก่อน มันจะได้สุกพอดีค่ะ ไม่แฉะนะคะแวบพอสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้หม้อหุงข้าว ข้าวหลาม กินง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ